ตำนานพยัคฆ์เพลิงจันทรา ความเดิมตอนที่แล้ว คิรินได้ตื่นขึ้นมาพร้อมพลังลึกลับ เขาได้ต่อสู้กับอสูรที่บุกโจมตีหมู่บ้าน แต่ก็ถูกชาวบ้านขับไล่ออกจากหมู่บ้าน เขาจึงได้เดินทางไปยังหุบเขาแห่งวิญญาณ ตอนที่2 1 เดือนผ่านไป คิรินได้เดินทางมาถึงหุบเขาแห่งวิญญาณ ในระหว่างทางเขาได้ฝึกการควบคุมพลังจากกำไลเวท ที่ท่านผู้เฒ่าได้มอบให้ ในขณะที่เขากำลังเดินอยู่นั้น ได้สัมผัสถึงแรงสั่นสะเทือนเหมือนมีคนกำลังต่อสู้กัน เขาจึงแอบตามไปดู จึงได้พบกับหญิงสาวชื่อ มีรา หญิงสาวผู้มีพลังควบคุมลม ที่กำลังหนีจากการไล่ล่าของอสูรตนหนึ่ง และได้ต่อสู้ จนแทบเอาชีวิตไม่รอด คิรินเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาเห็นหญิงสาวกำลังตกอยู่ในอันตราย เขาจึงทนดูต่อไปไม่ได้ ดังนั้นเขาเห็นท่าไม่ดีไม่รอช้าจึงรีบเข้าไปช่วยทันที คิรินเดินเข้าไปอย่างกล้าหาญ มีราเห็นคิรินเดินเข้าไปประชันหน้ากับอสูรอย่างไม่รู้สึกหวาดกลัวแม้แต่น้อย เขาจึงตะโกนห้ามคิรินไว้ เขาจึงวิ่งตามคิรินกลับไป คิรินจึงหันไปพูดกับมีราว่าเดี๋ยวเราจัดการเอง คิรินต่อสู้กับอสูรอย่างดุเดือด ต่อสู้กันอยู่นานยังไม่มีผลแพ้หรือชนะ อสูรตนนี้แข็งแกร่งมาก คิรินเหวี่ยงอสูรฟาดกับพื้นดินดังสนั่น คิรินกระโดดหลบกรงเล็บอสูรได้ทัน คิรินกำลังจะเสียทีให้อสูร ในขณะนั้นเองมีราได้ใช้พลังเวทแห่งลมปกป้องคิรินได้ทัน ในจังหวะนั้นมีราได้ถ่วงเวลาให้คิรินได้รวบรวมพลังทั้งหมด คิรินรวบรวมพลังทั้งหมดโจมตีอสูรในคราวเดียวได้สำเร็จ จนร่างอสูรระเบิดแตกออกเป็นสองท่อน การต่อสู้จบลง มีรานั่งร้องไห้เสียใจเพราะคนในหมู่บ้านถูกอสูรฆ่าตายหมด คิรินได้เข้ามาพูดคุยปลอบใจทำให้มีรารู้สึกดีขึ้น มีราหยุดร้องไห้และส่งยิ้มให้คิริน คิรินเดินเข้าไปปลอบใจมีรา แล้วได้ถามเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ทั้งสองได้เป็นเพื่อนกันและเดินทางไปด้วยกัน 3 วันต่อมา ทั้งสองได้ออกเดินทางอีกครั้ง มุ่งหน้าไปยังภูผามายา เพื่อทดสอบจิตใจ และเรียนรู้พลังที่เกิดจากสัญญาแห่งเพลิงพยัคฆ์ที่บรรพบุรุษมอบให้ตนเพื่อปกป้องโลกจากเงามืด ในระหว่างทางเขาได้พบกับ ชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังต่อสู้กับปีศาจเงาเขาก็คือ ขุนทรัพย์ เขาคือคนที่มีพลังโล่หินเวท เขาเป็นอดีตแม่ทัพที่รอดชีวิตจากกองทัพมาราธาน เขาได้ร่วมเดินทางไปกับคิรินและมีรา 3 วันต่อมาทั้งสามคนได้เดินทางมาถึงภูผามายา คิริน ได้นั่งสมาธิเข้าไปในโลกมายาเพื่อทดสอบจิตใจ คิรินเห็นภาพมายาแม่ของเขาที่เสียชีวิตไปแล้ว ในช่วงความเป็นความตายนั้น เขาสามารถก้าวข้ามตัวเอง และควบคุมพลังพยัคฆ์เพลิงจันทราได้สำเร็จ ตอนที่ 2 ก็ได้จบเพียงเท่านี้ครับ โปรดติดตามตอนต่อไป